ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุขทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรรายการวิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนค่ะโดยดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัย ศรีใจป้อและ
นางสาวนันทิดา ฤทธิ์ไทสงค์
อาจารย์ประจำสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์เป็นผู้รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็น กินดื่มกระท่อมอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ เมื่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 8 พ.ศ. 2564 มีการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 นับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา จึงทำให้ชาวบ้านสามารถปลูกและซื้อขายต้นกระท่อมได้ไม่ผิดกฎหมาย กระท่อมจึงมีการค้าขายอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นต้นใบสดหรือทำเป็นเครื่องดื่ม มีขายทั้งในตลาดสดตลาดนัดตลาดออนไลน์หรือแม้แต่ข้างทางเองก็มีน้ำใบกระท่อมต้มขายให้เห็นกันบ้างนะคะ วันนี้ดิฉันและก็ และอาจารย์นันทิดา จึงนำความรู้เกี่ยวกับการดื่มใบกระท่อมอย่างไรให้ปลอดภัยและใครสามารถรับประทานได้บ้างมาฝากทุกท่านนะคะ อาจารย์นันทิดาคะข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ กระท่อมมีอะไรบ้างคะ
กระท่อมนะคะเป็นไม้ยืนต้นที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าไมตราไจน่าสไปซิโอซาคอดนะคะซึ่งจัดอยู่ในตระกูลลูเบียซีอีวงเดียวกับขิมมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยมาลายูจนถึงเกาะนิวกินีด้วยนะคะ ที่พบในประเทศไทยก็จะมีอยู่3สายพันธุ์นะคะก็มีพันธุ์แตงกวานะคะก้านสีเขียวนะคะยักษ์สาใหญ่รูปใบใหญ่นะคะแล้วก็ก้านแดงนะคะกระท่อมนะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางใบหนาทึบมีลักษณะคล้ายต้นกระทุ่มดอกกลมโตขนาดเท่าผลพุทรามีเกสรรอบๆดอกนะคะคล้ายดอกกระถิน ในใบกระท่อมเองก็จะมีสารอัลคาลอยด์นะคะที่ชื่อว่าไมตราจินินมีฤทธิ์ระงับอาการปวดเช่นเดียวกับมอร์ฟีนโดยมีความแรงที่ต่ำกว่ามอร์ฟีนเนี่ยประมาณ10เท่านะคะแต่ว่ามีข้อดีกว่ามอร์ฟีนอยู่หลายอย่างก็คือกระท่อมนะคะไม่กดระบบทางเดินหายใจไม่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ใช้บำบัดอาการติดฝิ่นหรือมอร์ฟีนได้ค่ะ
อืมประโยชน์เบื้องต้นนี่ก็เยอะแล้วนะคะแล้วในทางแพทย์แผนไทยกระท่อมมีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
สรรพคุณพื้นบ้านนะคะจะใช้เป็นยาชูกำลังแก้ปวดเมื่อยแก้ไอนอนไม่หลับนะคะในตำรับยาไทยยังใช้เข้าร่วมกับตัวยาอื่นๆในการรักษาอาการท้องร่วงด้วยค่ะถึงแม้กระท่อมจะมีสรรพคุณทางยาไทยแต่ไม่ใช่จะไม่อันตรายนะคะหากเราใช้ดื่มกินมากจนเกินพอดีค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เราควรจะกินใบกระท่อมอย่างไรดีอะคะ
คนสมัยก่อนนะคะเขารับประทานใบกระท่อมเนี่ยโดยจะนิยมใช้ใบสดนะคะลอกเอาก้านแล้วก็เส้นใบออกเคี้ยวให้ละเอียดรับประทานน้ำชาอุ่นๆกลั้วแล้วก็กลืนลงไปรับประทานครั้งละ
อืม
3-4 ใบก็จะทำให้มีความสบายไปได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็เอาใบกระท่อมไปตากแห้งนะคะแล้วก็บดเป็นผงรับประทานเป็นชาครั้งละ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็หรือจะนำใบกระท่อมนะคะไปต้มดื่มก็ได้ค่ะโดยใช้ใบกระท่อม 3-4 ใบนะคะต้มกับน้ำสะอาด1ลิตรเคี่ยวให้เหลือ 1/2 ส่วนนะคะดื่มครั้งละครึ่งถึง1แก้วชานะคะวันละ3ครั้งค่ะแนะนำนะคะวันละไม่เกิน5กรัมหรือประมาณ5ใบนะคะ
อืม อืม
หรือถ้าเราจะใช้บำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียนะคะก็สามารถนำใบกระท่อมสดเนี่ยประมาณ 3.5 กรัมนะคะใบเตยแก่นฝางกระวานกานพลูนะคะแล้วก็ เติมน้ำสะอาดนะคะนำไปต้มค่ะตั้งไฟปานกลางประมาณ 15-20 นาทียกลงจากเตาแล้วกรองเอาน้ำดื่มนะคะดื่มครั้งละครึ่งหรือ1แก้วนะคะ วันละ3ครั้งสามารถเติมน้ำผึ้งหรือมะนาวได้ตามชอบค่ะ
อืม กินได้หลากหลายวิธีนะคะเนี่ยแล้วการกินกระท่อมจะช่วยอะไรได้บ้างคะ
เมื่อเรารับประทานเข้าไปนะคะก็จะทำให้เกิด อาการมึนชานะคะหายจากการปวดเมื่อยตามร่างกายอาการมีความกระปรี้กระเป๋ารู้สึกไม่อยากอาหารนะคะกดความรู้สึกเมื่อยล้าขณะทำงานทำให้นอนหลับแก้ท้องเสียแก้ท้องร่วงนะคะทำงานเนี่ย
อืม
ได้นานสู้แดดได้ดีนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอาจจะไม่ถูกกับฝนสักเท่าไหร่ดังนั้น ช่วงนี้นะคะที่ฝนตกเยอะๆอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม ก็คงไม่เหมาะจริงนะคะแล้วถ้าเรากินมากๆล่ะคะหรือกินติดต่อกันนานๆเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างอะคะ
ทั้งนี้นะคะกระท่อมเนี่ยกินมากและใช้ติดต่อกันนานๆก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพ จึงไม่ควรจะทานก้านใบหรือใบที่แก่จนเกินไปนะคะเพราะว่าไม่สามารถย่อยได้ก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกค่ะหรือถ้าใช้ในปริมาณที่มากๆมากกว่า15กรัมต่อวันนะคะก็จะทำให้มีอาการเมา มึนงง ทำให้ง่วง ซึม คลื่นไส้อาเจียน เห็นภาพหลอน พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง หรืออาจหมดสติได้ในบางคนนะคะ ขณะเดียวกัน หากกินมากไปบางคนก็จะมีอาการท้องผูกได้ค่ะ หรืออาการข้างเคียงที่พบก็คือจะปากแห้ง ปัสสาวะบ่อย เบื่ออาหารเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าหากใครที่ไม่เคยรับประทานใบกระท่อมมาก่อนเลยแล้วทานนะคะ ก็อาจจะมีอาการมึนงง ปวดศีรษะ คอแห้ง คลื่นไส้อาเจียนนะคะ บางครั้งก็อาจจะเมามากนะคะ จนถึงขั้นต้องไปนอนอะไรเงี้ย อาการถึงจะดีขึ้นก็มีเหมือนกันค่ะ
อาการข้างเคียงก็เยอะนะคะ แล้วอย่างนี้ใครควรจะกินหรือไม่สามารถกินได้บ้างคะ
ผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ใบกระท่อมเลยนะคะ ก็คือหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะคะ ผู้ที่ใช้ยาที่มีผลต่อประสาทส่วนกลาง ตับและไตบกพร่อง ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดวาฟารินนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปีค่ะ
ค่ะ จากที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้วิธีการกินดื่มและผลข้างเคียงของกระท่อมไปแล้วนะคะ ทั้งนี้หากการนำพืชกระท่อมมาแปรรูปหรือนำมาใช้เป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาอาหาร เครื่องสำอาง ผู้ผลิตจะต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วย แต่ก็ยังไม่สามารถนำมาทำเป็นรูปแบบสำเร็จอย่างเครื่องดื่มหรือนำไปผสมสารเสพติดต่างๆ ก็ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่นะคะ ถ้าดังนั้นนะคะ การรับประทานให้เป็นเพียงยา อย่าให้ถึงกับติดเนาะ แล้วก็มีประโยชน์มากกว่านะคะ หวังว่าความรู้ในวันนี้ท่านผู้ฟังจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หากท่านใดสนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ หรือต้องการรับบริการด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดประคบอบสมุนไพร ยาสมุนไพร และการดูแลมารดาหลังคลอด สามารถเข้ารับบริการได้ที่คลินิกอาสมเสลา สาขา1นะคะ อยู่บริเวณไนท์บาซ่านะคะ เบอร์โทร 055-253-011 นะคะ แล้วก็สาขา2นะคะ จะอยู่ที่ชั้น1 คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เบอร์โทร 055-967449 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัย ศรีใจป้อ แล้วก็อาจารย์นันทิดาฤทธิ์ไทยสงฆ์นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในรายการสาธารณสุขสร้างสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ